เก่าบุญบ้านเฮาละพากันสร้างไว้น้องคนไทยกะละแม่นมาพร้อมน้องศาสนาและภาษาสนา เด้อเฮานี่นา โอ้น้องศรัทธามาคุณแปลงสร้างเป็นหนทางให้รุ่นคุณธรรม ให้รุ่นนำสุขใจกายเหลือเพื่อพวกเฮาละได้มาพร่ำพองสาธุดอกเด้อสาธุดอกบาดนี้สิย่อเยอะถวายเด้อไทยเฮา แถวมามาเขาพาอาบน้ำแฟนเขียนนำมาไต่สมแสงเฮียนพระธรรมคำสอนพระเจ้าพี่ดอกเฮาสิได้หุ่งเรืองบ้านนี้ของเฮานี่นา ศาสนาเฮา
เวียนคอ สู่ที่เกิดแต่ปฐมพระบรมพุทธองค์เพิ่นก็ยังสอนสี ชีวิตคนเกิดแล้วคอยถอยลงมือละน้อยถอยลงมือละน้อย ตายจ่อยแมันบ่เห็น มันเป็นเวรกรรมแท้คอยแลดูหลิงลำคือคำสอนตัดไว้ในเบื้องบอนบ่ยัง เหตุหนึ่งยังมีไว้ไทยอีสานน้องพี่ ประเภทเหตุประเพณีเตรียมเก้าบุญเขาสากได้โอ้ยท่านทอดหอดผู้ตา
บรรยากาศการแสดงของเด็กๆนะครับ แสดงฮีตสิบสอง งานบุญฮีตสิบสองครับ
ยบ่แน่นอ โอ้ยนอ โอ้ยนะ ได้หยังน้อมาใส่ข้าวสากครับคุณน้อ ฮะ เค เอฟ ซี เต สุขคือท่านสมัยแถวบ้านอันนี้ โอ้ย บัดนี้ เป็นตีสองพอประมาณ พี่น้องชาวอีสานได้เฮ็ดข้าวสากไว้
มาใหญ่ให้พ่อแม่บรรพบุรุษ มาเด้อพ่อเด้อ มาเด้อแม่เด้อ บรรพบุรุษลูกหลาน มื้อนี้หนูเฮา เอาแนวอยากแนวกิน ทั้งของหวานของมันของข้าวแนวหมู่เจ้ามัก เอามาให้ตัวเจ้าละเด้อมาหามาหาเอาเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ
บ่เคยเข้าวัดเข้าว่าจักเทื่อ เออแต่เข้ามาแล้วก็เซลฟี่จักบาทก่อน เอาถ่ายรูปซะก่อนสู โอ้ย เครื่องยานก็พอกัน
งีบแขวเด้อแม่เด้อ
เออ ถ่ายติดผีบ่ล่ะทั้งไตนั่น บ่ เออเอาเอานับนับนับ เอิ้นกันถ่ายรูปซะก่อน
หนึ่งสองสามเช็ค
โอ้
ทั้งนี้ได้ เค เอฟ ซี ทั้งนั้นได้หยัง เป็นป้าย
เป็นไฟติ เออ
แจกเขาสมัยใหม่
ผีคือเฮ็ดคือแท้สู เอาบัดนี้ นอนกลับเมื่อนอนเฮือนเฮาซะก่อนบัดนี้เออจังมาเอาบุญเข้าสากเข้าประดับดินไกลไปแล้วก็ได้
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับนี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเลยด้วยครับ
เออ
สวัสดีครับ